เธอขึ้นไปประชุมกับคุณชัดชัยหรือเปล่าประชุมไหม ชื่นมื่นไหม ชื่นมื่นแล้วตอนนี้พูดยังไงเดี๋ยวถ้ามึงใช้คำว่ามึงแล้วตอนนี้
หลังจากที่ทางผู้จัดการธกสออกมาชี้แจงประเด็นการเป็นสปอนเซอร์กับกองประกวด Miss Universe Thailand หรือ mut ที่เรียกว่าหนังคนละม้วนกับที่ทางเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลเคยออกมาพูดทำให้ประเด็นดราม่ามันระอุขึ้นไปอีกขั้นจนทางบอสณวัฒน์นะคะต้องออกมาฟาดกลับทันทีว่ากลับคำได้ไงแถมยังถามกลับด้วยนะคะว่าแค่ว่าคุณเป็นเพื่อนใน Facebook กับใครบางคนแค่นี้หรอและล่าสุดนะคะรอบนี้บอสณวัฒน์มาแนวฮาร์ดคอร์ค่ะมีทั้งมึงมีทั้งกูทำเอาแฟนนางงามวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเป็นเรื่องดราม่าที่ยังไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่ตรงไหนเลยล่ะค่ะหลังจากที่บอสณวัฒน์ได้พูดกลางไลฟ์เล่าชาวเน็ตถึงเรื่องการเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ mut ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสแถมบอกจำนวนเงินแบบติดตลกกับทีมงานนะคะว่าอยู่ที่หลักสิบล้านร้อยล้านแล้วทางทีมงานก็บอกว่าไม่ถึงแต่ว่าชาวเน็ตนะเขาได้ยินจำนวนเงินไปแล้วทำให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ไม่น้อยเลยค่ะอาจจะด้วยความไม่รู้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่าเงินที่ธกสใช้ในการเป็นสปอนเซอร์มาจากภาษีประชาชนหรือเปล่าก็เลยไปพูดกันไปต่างๆนานาแถมยอดเงินที่บอสพูดนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตตาลุกวาวอยากจะรู้ยอดเงินที่แท้จริงจนมีคนนะคะทักไปสอบถามทางเพจของธกสค่ะซึ่งทางเพจนะคะเขาก็ได้มีการชี้แจงค่ะว่าเป็นความร่วมมือกันโดยปีนี้ทางทีม mut จะมาช่วยโปรโมทสินค้าแกลมสินค้าให้ลูกค้ากลุ่มเกษตรกรค่ะส่วนรายละเอียดเชิงลึกอาจต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ส่วนทางบอสณวัฒน์เองก็ได้เคลื่อนไหวผ่านสตอรี่ค่ะโดยแคปคอมเมนต์ชาวเน็ตที่มีการแนะนำว่าถ้าไม่เห็นด้วยกับการที่ธกสเป็นสปอนเซอร์ก็ให้ร้องเรียนได้ซึ่งบอสนะคะบอกว่าจะอิจฉากันแล้วทำแบบนี้ทำไมไม่ชอบเราก็อย่ายุ่งกับเราเอาเวลาไปส่งเสริมสิ่งที่คุณชอบดีกว่าครับ หลังจากนั้นบอสก็เคลื่อนไหวผ่านไลฟ์ค่ะเป็นการตอบคอมเมนต์เรื่องของสปอนเซอร์ซึ่งบอสบอกนะคะว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้คนมีตรรกะประหลาดทำไมจะต้องอิจฉากันด้วยตลกมากที่มีการไป inbox ถามทางธกสเขา จากนั้นนะคะดราม่าก็ยิ่งลุกลามค่ะเมื่อพนักงานธกสออกมาแจ้งอีกมุมนะคะว่าที่ทางธนาคารสนับสนุนกองประกวดนั้นรวมอยู่ในแพ็กเกจการจัดกิจกรรมเพื่อสื่อสารผลิตภัณฑ์ธนาคารของช่องทางการสื่อสารของธนาคารก็คือ ไลน์ Official ค่ะมูลค่าที่ทางผู้จัดคิดเป็น พี อาร์ Value เนี่ยมากกว่าสิบล้านแต่ในการดำเนินการจริงเอเจนซี่สนับสนุนไปไม่เกินสามล้านและเธอเองก็ยังได้ไปตอบคอมเมนต์ด้วยคำที่ทำให้ถูกวิจารณ์นะคะว่า คือมันเวอร์ราคาที่มันพูดในไลฟ์อะจนมันกลายเป็นประเด็นค่ะ เธอก็เลยลบโพสต์นี้ออกไป แต่ว่าเมื่อเป็นประเด็นไปแล้วนะคะ บอสณวัฒน์ก็เลยออกมาฟาดยับเลยค่ะ โดยมีการแคปหน้าโปรไฟล์ของพนักงานสาวคนนี้นะคะ ลงสตอรี่แล้วก็บอกว่าแน่จริงอย่าลบโพสต์นี้ครับ ยังไงก็โดน ต่อด้วยการลงสตอรี่รูปของพนักงานคนนี้แล้วก็บอกอีกนะคะว่าเข้าไปดูแล้วกิริยาคำพูดแต่ละอย่างทุกโพสต์ไม่น่าจะทำงานอยู่ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวแจ้งผู้ใหญ่ให้ครับ ทำให้พนักงานคนนี้ต้องรีบออกมาโพสต์ข้อความขอโทษค่ะ บอกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นกราบขออภัยบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลด้วยนะคะ ทั้งที่หนูใช้คำไม่สุภาพและเนื้อหาที่ไม่ได้กลั่นกรอง กราบขออภัยมากๆจริงๆค่ะ พร้อมกับอีโมจิพนมมือสองอันเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องไม่จบค่ะคุณผู้ชม บอสณวัฒน์นะคะยังมีการออกมาฉะพนักงานคนนี้ผ่านทางไลฟ์เพิ่มอีกค่ะว่าพลอยที่ทำงานธกสผมตามไปดูแล้ว ผมรู้แล้วว่าคุณเนี่ยเป็นติ่งใคร เจอกันวันอังคาร ผมสนิทกับผู้จัดการใหญ่คนล่าสุด เดี๋ยวผมไปหาท่าน นอกจากนี้บอสก็ยังบอกให้พลอยนะคะ โพสต์ขอโทษตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ให้เปิดคอมเมนต์ด้วยค่ะ หลังจากนั้นบอสก็ไปออกงานสื่อก็เลยถามถึงประเด็นนี้อีกครั้ง บอสก็ตอบสื่อค่ะว่าจะมีการไปพบผู้จัดการใหญ่ของธกสจะไปเจอพนักงานคนนี้ แล้วก็ให้เธอเนี่ยอัดคลิปขอโทษต่อหน้าเลยด้วยค่ะ แล้วดราม่าในครั้งนี้ก็ดูจะต้องเป็นดราม่าต่อไปแบบยาวๆเลยค่ะ เมื่อทางเพจ Rose to Universe นะคะ ซึ่งเป็นเพจนางงาม ได้ออกมาเผยคลิปการให้สัมภาษณ์ของนายฉัตรชัยศิริไล ผู้จัดการธกสค่ะ ที่ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้แบบคนละเรื่องกับที่บอสเคยพูดโดยผู้จัดการธกสเล่านะคะว่าการให้ผู้เข้าประกวด Miss Universe เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเอาของของเกษตรกรขึ้นมาไลฟ์ขายเนี่ยเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่ทางสอได้ซื้อจาก Official Line ค่ะ แล้วเขาก็เสนอฟีเจอร์นี้มา ซึ่งธนาคารก็มองว่ามันเป็นผลดีต่อลูกค้าเกษตรกร ก็เลยมีการ shortlist สินค้าไป ห้า ตัว ให้เขาเอาไปขาย แล้วก็มีสายสะพายให้เป็นมิสการเกษตร ในการที่จะเป็นรางวัลของเขา just that แค่นั้นค่ะ ธนาคารเนี่ยไม่ได้มีสัญญากับกองประกวด ธนาคารไม่ได้เซ็น contract กับท่านที่ออกมาไลฟ์เรามีสัญญากับ ไลน์ พอเป็นประเด็นขึ้นมาใน Facebook ก็มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าก่อนจะมานั่งทะเลาะกันช่วยหาข้อเท็จจริงกันก่อน แล้วก็มีพนักงานบางท่านผู้บริหารบางคนบอกว่าทำไมธนาคารไม่ชี้แจง ต้องเรียนว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกคนเห็นมันก็สอนให้เราเห็นแล้วไงว่า อีกข้างหนึ่งเขาต้องการทำให้มันเป็นกระแส เพราะเขาได้ประโยชน์จากการเป็นกระแส แต่ผมไม่สามารถที่จะเอาโลโก้ของธนาคารไปอยู่ในกระแสเขาได้ดังนั้นของบางอย่างวิธีการ handle crisis situation ก็คือเงียบๆนิ่งๆไว้ เดี๋ยวมันก็จะเบาลง อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดขณะเดียวกันหลังจากที่มีการชี้แจงผู้ถือหุ้นในที่ประชุมแล้ว ด้วยความที่รักธนาคารก็อาจจะมีพนักงานบางท่านเอาไปโพสต์ต่อใน Facebook แล้วก็เป็นประเด็นขึ้นมา ทางนู้นเขาก็กำลังจะสร้างกระแสอยู่แล้ว เขาก็จับเอาไปเป็นประเด็น ส่วนธนาคารจะช่วยอย่างไรตามหลักกฎหมาย ทางผู้ที่เขาข่มขู่หรือว่าจะเอาเรื่อง เขาจะเอาเรื่องอย่างไรก็ทำหนังสือมา แต่อยู่ดีๆจะให้แบงค์ทำนู่นทำนี่ผมว่ามันทำไม่ได้นะครับ แล้วยิ่งแบงค์เต้นไปตามในสิ่งที่คนคนหนึ่งซึ่งใครล่ะ แล้วมันเป็นไปได้หรอ อย่างเช่นที่มีข่าวออกมาบอกว่าจะมาพบผู้จัดการ คำถามผู้จัดการง่ายขนาดให้คุณพบหรอ ผมถามว่าเบอร์หนึ่งธกสแบงค์ใหญ่ขนาดเนี้ยอยู่ดีๆคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาบอกว่าจะมาพบผู้จัดการ ผมให้พบก็บ้าแล้ว ผมไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ทาง legal หรือทางสัญญากับคุณ ผมมีสัญญากับไลน์ดังนั้นคนที่จะมาพบผมก็คือไลน์ไม่ใช่ใครก็ตามที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็ที่สำคัญเลยนะอันนึงที่กินกาแฟไปหัวเราะไป ที่บอกว่าหูยไม่ใช่สิบล้านนะร้อยล้าน คำถามแรกเลยนะ เอาหลัก logic นะร้อยล้านนี่อำนาจอนุมัติใคร อำนาจอนุมัติคณะกรรมการธนาคาร คุณว่ามีใครกล้าเสนอบอร์ดอย่างนี้หรอ มาบอกว่าสิบล้าน อำนาจผู้จัดการในกรณีที่เกี่ยวกับสื่อสารองค์กร คำถามผมไม่เคยเซ็น แล้วคุณไปเชื่อใครก็ไม่รู้มากกว่าคนที่เป็นคนตวัดปากกาเนี่ย ผมว่าอันนี้มันก็แปลกนะครับ
ธนาคารไม่ได้มีสัญญากับกองประกวด ธนาคารไม่ได้เซ็น contract กับ ท่านที่ออกมาไลฟ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีสัญญากับ ไลน์ แล้วพวกนี้มันเป็น feature ในนั้น ก็มีพนักงานบางท่านผู้บริหารบางคน หรือบางบางผู้แทนก็บอกว่าทำไมธนาคารไม่ชี้แจงทำไมธนาคารไม่นู่นไม่นี่ ก็ต้องเรียนก่อนนะครับ ว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นมันก็สอนให้เราเห็นแล้วไงว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะเขาต้องการทำให้มันเป็นกระแส เพราะเขาเขาได้ประโยชน์จากการเป็นกระแส แต่ผมไม่สามารถที่จะเอาโลโก้ของธนาคารไปอยู่ในกระแสเขาได้นะครับ หลังจากที่มีการชี้แจงผู้ถือหุ้นในที่ประชุมแล้วเนี่ยก็โอเคนะด้วยความที่รักธนาคารก็อาจจะมีพนักงานบางท่านเอาไปโพสต์ต่อใน Facebook นะครับ แล้วก็ เป็นประเด็นขึ้นมาว่าทางนู้นเขาก็เขากำลังจะสร้างกระแสอยู่แล้วนี่เขาก็จับเอาไปเป็นประเด็นนะครับ ผมก็ถามต่อว่าโอเคนะครับหนึ่งเนี่ยเราเข้าใจในเรื่องของของการรักธนาคารแหละ แต่ว่าในมุมผมนะก็จะมีประเด็นว่าเอ้ยมันมันมันหน้าที่คุณหรือเปล่า มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวทันทีนะครับ คือความรักธนาคารทุกคนรักธนาคารหมดแหละ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในบทบาทนั้นๆ เมื่อคุณเอาขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ไปในนามธนาคารนะ มันกลายเป็นส่วนตัว แล้วมันก็จะมี issue ในเรื่องของส่วนตัวกันละ ก็จะมีประเด็นมาเอาแล้วธนาคารจะช่วยอย่างไร ผมก็บอกว่าเอาเอาคิดถึงตามหลักกฎหมายก่อนแล้วกันนะครับ ตามหลักความเป็นจริงอ่ะ เมื่อมันมีเรื่องอย่างนี้นะครับทางผู้ที่เขาข่มขู่หรือว่าจะเอาเรื่องเนี่ยคำถามเขาเอาเรื่องอย่างไร นะครับ โดยหลักกฎหมายคือคุณก็ทำหนังสือมาสิ ถ้าทำหนังสือมาปุ๊บพอได้หนังสือมาปุ๊บพนักงานไม่ว่าท่านใดก็ตามเนี่ยได้รับโนติสแบบนี้ก็ทำหนังสือถึงผมบอกว่า ได้รับเรื่องนี้แบงก์ก็จะออกลง เพราะอันเนี้ยมันมาในมิติของ legal แล้วแต่อยู่ดีๆ จะให้แบงก์ทำนู่นทำนี่ทันทีผมว่ามันทำไม่ได้นะครับแล้วก็ยิ่งแบงก์เต้นไปตามในสิ่งที่คนคนหนึ่งซึ่งคือใครล่ะแล้วมันเป็นไปได้เหรอนะครับอย่างเช่นก็มีข่าวออกมาบอกว่า จะมาพบผู้จัดการคำถามผู้จัดการง่ายขนาดที่คุณพบเหรอ นะครับผมถามว่าเบอร์หนึ่งธกสแบงก์ใหญ่ขนาดนี้คนดีคนอยู่ดีๆคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาบอกว่าจะมาพบผู้จัดการผมให้พบก็บ้าแล้ว
พอทางฝั่งธกสออกมาแจงปุ๊บนะคะ บอสณวัฒน์ก็ได้มีการเคลื่อนไหวโดยลงสตอรี่หนึ่งที่น่าสนใจค่ะบอกว่า เอฟ ซี ส่งคำคมนี้มาให้อ่านแล้วชอบครับราตรีสวัสดิ์จักรวาลขอบคุณนะคะที่อิจฉาเพราะมันยืนยันว่าฉันกำลังทำสิ่งที่เธอทำไม่ได้อย่าพยายามดึงดาวให้ต่ำลงแค่เพราะตัวเองยังบินไม่เป็นบนเวทีนี้เราแข่งกันด้วยความสามารถไม่ใช้อารมณ์ต่ำตมมาทำลายกัน ขณะที่พี่แวนคนที่ทำงานใกล้ชิดกับบอสนะคะก็ออกมาคอมเมนต์ฟาดแรงบอกชาวเน็ตค่ะว่าอย่าเพิ่งหลงไปกับการปั่นค่ะและอย่ากระพือไปเรื่อยเพื่อให้มันเป็นประเด็นให้มีคลิปมีเสียงมีภาพจริงๆแล้วค่อยมาคุยกันไม่ใช่มาแตกประเด็นเพราะโค้ดข้อความอย่างเดียวเพราะทางธกสก็ยืนยันว่าไม่ได้พูดแต่ถ้ามีการพูดจริงๆก็ไม่เกี่ยวกับการทำธุรกิจอยู่ดีค่ะ ก่อนที่คนที่โพสต์นะคะก็เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของพี่แวนค่ะว่าส่งกำลังใจให้คุณแวนบอสและทีมงานทุกคนฮะอีโมจิหัวใจสีส้ม และพี่แวนก็มาตอบเม้นเพิ่มเติมนะคะว่าเหนื่อยๆกันหน่อยนะคะช่วงนี้แฟนแกรนมีประเด็นทุกวันเลยต้องใจแข็งมากๆฮ่าฮ่าคนปั่นก็ปั่นเป็น ไอ โอ เลย ต่อด้วยความเคลื่อนไหวจากบอสณวัฒน์ค่ะในการไลฟ์แล้วก็พูดถึงการที่คนเนี่ยไป inbox ถามสปอนเซอร์ของเวทีการประกวดบอสบอกว่างงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความอิจฉาของคนทำไมคนแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยอะและชอบถามว่าไปธกสยังบอสก็บอกว่าไปมาแล้วแชมป์ไปมาก่อนที่พี่แวนเนี่ยจะพูดถึงเรื่องที่ว่าเรียนผูกก็เรียนแก้เอาเองนะคะพูดอะไรไปก็รับผิดชอบด้วยบอสถึงกับชอบใจแล้วก็ให้พูดประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะและบอสก็ย้ำด้วยว่าทั้งกับผู้บริหารธกสทั้งพนักงานธกสเรียนผูกก็เรียนแก้เอาเองนะจ๊ะเชิญเขาไปแท้ๆนั่งประชุมด้วยกันแท้ๆตลกอะบ้าบอเรียนผูกแล้วเรียนแก้กันเองแต่ถ้าจะให้ช่วยแก้คงไม่คุยกับแกแล้วล่ะคงจะคุยใหญ่กว่าแกแล้วแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่บอสพูดด้วยนะคะว่าแค่เพราะคุณเป็นเพื่อนใน Facebook กับใครบางคนแค่นี้หรอกลับคำได้ไงทุกคำพูดต้องรับผิดชอบ
ไม่เป็นไรคุณเชอก็พูดไปแล้วแต่
ก็เป็นเป็นเรื่องเรื่องจริง
แต่อาทิแต่อธิภาเขาขายดิบขายดีเพราะเราเขาก็แค่กระซิบว่า มี inbox มาถามแปลก
อ๋อ
ๆจริงไหมว่าสนับสนุน
อืม
มิสแกรนด์กับมิสยูนิเวิร์สสามสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย มันทำไมคนเหล่านี้แบบไม่มีมารยาทเหลือเลยอ่ะ ไม่มีมารยาทอะไรเหลือเลยอ่ะ หูหนาตาหนวกหมดแล้วหูหนาตาหนวกอยู่แล้ว หมดแล้ว
คนเขาทำธุรกิจเนาะ
ตลกมากเลย
ตัวเองไม่ทำอะไรแต่ว่า discredit คนอื่นไปเรื่อย
แล้วชอบถามอยู่ทอไปธกสอยากไปมาแล้วแชมป์ไปมา
ก็เรียนถูกก็เรียนแย่เองนะคะพูดอะไรออกไปก็รับ
เด็ก อ่า อะไรนะขอคำหนึ่งดิ
อ๋อบอกว่าโทษเหรอก็ เรียนถูกก็เรียนแก้เองนะคะพูดอะไรออกไปก็
รับผิดชอบเอา
รับผิดชอบด้วยใช่
ทั้งทั้งผู้บริหารธกสและก็ทั้งพนักงานธกสครับ
ใช่
เรียนผูกก็เรียนแก้กันเอาเองนะจ๊ะเชิญเขาไปแท้ๆนั่งประชุมด้วยกันแท้ๆตลกอ่ะ ถ้าอยากถ้าอยากเล่นตลกกับใครบ้าๆบอๆก็เรียนผูกแล้วเรียนแก้กันเอง แต่ถ้าจะให้ช่วยแก้คงไม่คุยกับแกแล้วล่ะคงจะคุยใหญ่กว่าแกแล้ว นะฮะ ต้องขอคุยกับคนที่ใหญ่กว่าแก แค่ว่าคุณเป็นเพื่อนใน Facebook กับใครบางคนแค่นี้หรอกลับคำได้ไงทุกคำพูดต้องรับผิดชอบ
สำหรับประเด็นเพื่อนใน Facebook ของผู้จัดการธกสนะคะ ก็มีชาวเน็ตไปสืบมาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งคนที่บอสหมายถึงก็อาจจะเป็นแม่ปุ้ยปิยพรแสนโกสิกแห่ง ที พี เอ็น Global หรือเปล่านั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะบอสก็พูดต่อในไลฟ์ด้วยว่าเป็นสปอนเซอร์จริงๆ เป็นประมาณเท่าไหร่ยังไง มันมีหลายเงื่อนไข ก็ไม่จำเป็นต้องบอก ประเด็นก็คือเป็นสปอนเซอร์จริงๆ จ่ายเงินมาแล้วด้วยบางส่วน จริงๆ เป็นเงินสดๆด้วยจบ แล้วก็ไปพบคุณฉัตรชัยแล้วด้วย คุณฉัตรชัยเป็นคนเรียกพนักงานผมไปนั่งคุยสามคน ก่อนที่บอสเนี่ยจะมองที่จอนะคะ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ผมไม่เคยพูดนะว่าร้อยล้าน อย่ามามั่วกับผมนะ ผมบอกน่าจะแถวแถวสิบล้านหรือเปล่า แต่ลูกน้องผมก็บอกแล้วว่าไม่ถึง ก็จบเท่านั้นอย่าเสร่อ จบข่าว ไปเอาเทปมาฟังเลยจ้ะ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ตัวใครตัวมัน ผม record ไว้ผมมี
ก็เป็นสปอนเซอร์ก็เป็นสปอนเซอร์จริงๆเป็นประมาณเท่าไหร่ยังไงมันมีหลายเงื่อนไขก็ไม่อยากจำเป็นต้องบอกประเด็นก็คือเป็นสปอนเซอร์จริงๆจ่ายเงินมาแล้วด้วยบางส่วนจริงๆเป็นเงินสดๆด้วยจบ แล้วก็ไปพบ ชื่ออะไรนะฉัตรชัย ไปพบคุณฉัตรชัยแล้วด้วยนี่ทีม marketing ของเรา คนนี้ก็ไป อ้าวไม่หันมา คนนี้ไปด้วยเหรอ อ้าวน้องก็ไปด้วยเหรอน้องไปพบธกสมาเหรอไปประชุมกับใคร ผู้จัดการธกสก็ไปกู๊ดไปไหม อ่ะพี่กู๊ดไปด้วยไปกันทั้งสามสี่คนเขาเรียกไปอุ้ยโปรเจกต์มากมายเผอิญว่าอาจจะแบบ ปู <laughs> คุณฉัตรชัยเป็นคนเรียกพนักงานผมไปนั่งคุยสามคน นะฮะ ผมไม่เคยพูดนะว่าร้อยล้านอย่ามามั่วกับผมนะ ผมบอกน่าจะแถวๆสิบล้านหรือเปล่าแต่ลูกน้องผมก็บอกแล้วว่าไม่ถึงก็จบเท่านั้นอย่าเสลอ จบข่าวไปฟังไปเอาเทปมาฟัง ไปเอาเทปมาฟังไปเอาเทปมาฟังเลยจ้า ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ตัวใครตัวมันนะฮะผม record ไว้ผมมีผมมี <laughs> ผมมี ผมขอบคุณเขาไงตอนเขาขอมาโอ้ยสปอนเซอร์ร้อยล้านหรือเปล่าแล้วอ๋อไม่ถึงหรอกสงสัยจะแถวแถวหลักสิบมา ผมพูด อืม ใช่ แต่ถ้าที่เหลือก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะฮะ
ขณะที่พี่แชมป์สกุลลิมปะพานนท์นะคะ คนที่ทำงานใกล้ชิดกับบอส แล้วก็เป็นพิธีกรขององค์กร MGI ก็ฟาดเดือดกลางไลฟ์ด้วยเหมือนกันค่ะ พี่แชมป์บอกว่าต้นเรื่องหลักๆก็อาจจะเกิดจากความอิจฉาของกลุ่มบุคคล ที่พอบอสณวัฒน์บอกว่าเจ้านั้นเจ้านี้มาเป็นสปอนเซอร์ คนที่ไม่มีมารยาทเลยคือคนที่กระทำการเช่น ไปทักทางโน้นว่าเขาสปอนเซอร์จริงหรือเปล่า ซึ่งอันนั้นเป็นบุคคลที่ไม่มีมารยาทเลยการที่เขาจะประกาศอะไรออกมาเขามีการทำสัญญา ผู้ใหญ่มีการคุยอยู่แล้ว ได้ทำข้อตกลงตั้งแต่ช่วงประมาณเมษาแล้ว เริ่มคุยตั้งแต่ช่วงประมาณมีนา ที่เขาอยากจะมา support mut เพราะหนึ่งอยู่ในการดูแลของ MGI ซึ่งก็ขึ้นชื่อในการให้ตัวแทนแต่ละจังหวัดรวมถึงตัวองค์กรเอง ในการนำเสนอ product ของเกษตรกร เพื่อเป็นการขยายตลาด และให้คนรู้จักมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำไม่น่ารักเลยคือคุณไม่มีมารยาท คุณไปทักทางโน้นว่าสนับสนุนจริงไหม ไปทำไมไปเพื่ออะไร คุณอาจจะสะใจที่ได้ไป discredit เขา แต่คุณลืมหรือเปล่าว่าวัตถุประสงค์หลักคืออะไร ก็เพื่อสนับสนุนเกษตรกร คุณอย่ามาบอกว่าเวทีไม่แพง อะไรที่มาตัดสินว่าแพงไม่แพงครับ สิ่งที่คุณกำลังทำมันทำร้ายคนหมู่มากคุณแค่เอาสะใจไปนั่งคอมเมนต์ไล่จี้ถาม เสียมารยาทแม้กระทั่งทักไปถามแอดมิน หรือจะเป็นคนข้างในเองก็ตามที่อาจจะพยายามแฝงตรงนี้มา พี่แชมป์บอกว่าให้ใช้หัวคิด เพราะฉะนั้นฟังด้วยไม่ใช่สักแต่จะนั่งด่านั่งพิมพ์ พี่แชมป์ได้อธิบายด้วยนะคะว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขาเป็นมหาชนส่วนมากเขาทำงานในการบริหารจัดการต่างๆผ่านเอเจนซี่ หลายคนแบบเห็นท่านผู้จัดการบอกว่าเราไม่ได้เซ็นสัญญากับทางเขาก็ถูกแล้วครับที่ท่านพูดว่าเราไม่ได้เซ็นสัญญาระหว่างกัน แต่เราเซ็นสัญญากับทางเอเจนซี่ที่ดูแลทางแบรนด์ เอกสารเซ็นเรียบร้อยแล้วมีการชำระเงินการสนับสนุนเวที Miss Universe Thailand เรียบร้อยแล้ว และแชมป์ได้ดูในเรื่องที่ท่านออกมาพูดแล้วว่าประมาณนี้ ซึ่งเข้าใจว่าท่านเป็นผู้บริหารระดับสูง บางทีอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารกับคนที่ประสานงานอาจจะคลาดเคลื่อนในบางอัน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหลายคนเอาไปตีข่าวเข้าใจผิดๆ หลักๆบอกไว้ตรงนี้เลยว่าในเรื่องของการทำสัญญากับทางธกส.ทางเราเซ็นเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นการเซ็นผ่าน part ของเอเจนซี่ เพราะเอเจนซี่เป็นคนดูแลจากนั้นพี่แชมป์ก็ได้มีการโชว์รูปที่ได้เข้าพบกับผู้บริหาร และมีการมอบของให้เพื่อยืนยันนะคะว่าไปมาเรียบร้อยแล้วไม่ได้โกหก ไปเจอมาที่ธกส.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน นอกจากนี้พี่แชมป์ก็ย้ำคำบอสด้วยว่าคนที่เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เอง เดี๋ยวลองให้ผู้ใหญ่คุยกันดูว่าจะแก้ไขสถานการณ์แบบนี้เป็นแบบไหน
แต่คุณไปทำแบบนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังทำร้ายคนไทยด้วยกัน และทำร้ายคนทางอ้อม ผมไม่รู้นะครับว่าบางอย่างคุณอาจจะมาจากความต้องการ discredit ความอิจฉาหรืออยากทำเพื่อความสะใจ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำคุณกำลังทำร้ายคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด การที่เขาจะเข้ามาสนับสนุนหรือไม่สนับสนุน อันนี้มันเป็นสิทธิ์ระหว่างของเขาที่เขาติดต่อทางเรา ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคุณอย่ามานั่งทำร้ายคนรอบข้างแล้วแบบนี้แล้วมานั่งบอกว่า นู่นนี่นั่นเวทีแบบไม่แพงอย่างงู้นอย่างนี้อะไรที่มาตัดสินว่าแพงไม่แพงครับ การช่วยเหลือสังคมทุกอย่างของเรามันแตกต่างกันครับการจะมา return สู่สังคมมันไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าไปทำลงพื้นที่เอาป้ายไปมอบทุกอย่างแค่นั้นทุกคนอันนี้อันนี้ฉันไม่ได้จะมานั่งว่า คือจริงๆแล้วแต่ละเวทีมันมีบริบทในการที่จะบริหารจัดการแตกต่างกันครับแต่ทีนี้สิ่งที่คุณทำรู้หรือเปล่าว่าคุณกำลังทำร้ายคนหมู่มากคุณแค่เอาสะใจคุณไปนั่งคอมเมนต์ไปนั่งไล่จี้ถามเสียมารยาทแม้กระทั่งทักไปถามแอดมินหรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะเป็นคนข้างในก็ตามที่อาจจะพยายามแฝงตรงนี้มาคุณใช้ตรงนี้คิดครับเพราะฉะนั้นฟังด้วยไม่ใช่สักแต่ว่าจะมานั่งด่านั่งพิมพ์มันคือการ support อย่างยั่งยืนไม่ใช่มานั่ง support แค่ฉาบฉวยเพราะฉะนั้นคุณคิดนิดนึง นี่ ไปมาเรียบร้อยทุกคนไม่ได้โกหกนี่ นี่วันนั้นที่ฉันไปประชุม ไปมาเรียบร้อยครับ ไปคุยจริงไปมาจริงๆที่ธกสครับ ไปมาเลย ไปเจอเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนครับ อันนี้คือผู้บริหารระดับสูงคุณมานั่งประชุมกับผมไหมผมก็ไปเจอท่านมาไปถามเขาได้ว่าเจอน้องแชมป์หรือเปล่า
จนมาล่าสุดค่ะเป็นความเคลื่อนไหวของบอสณวัฒน์เองนะคะที่รอบนี้คำพูดของบอสถูกชาวเน็ตวิจารณ์เยอะเลยค่ะกับการไลฟ์ที่บางช่วงเนี่ยบอสหันกล้องไปถามพนักงานของออฟฟิศที่เข้าพบกับคุณฉัตรชัยผู้จัดการธกสบอสถามว่าคนนี้ก็ไปธกสมาใช่ไหมพนักงานก็ตอบว่าใช่บอสก็ถามต่อไปเลยค่ะว่าเธอขึ้นไปประชุมใช่ไหมพนักงานก็ตอบว่าไปบอสก็ขยี้เลยค่ะบอกว่าแล้วผู้จัดการเขาบอกเขาไม่เคยเจอเธอหรอเธอไปเจอไหมเธอพูดสิพนักงานก็ตอบว่าเจอค่ะบอสก็ย้ำว่าเจอสิคะแล้วก็ถามว่า brief งานให้เราไหมชื่นมื่นไหมพนักงานก็ตอบว่า brief แล้วก็บอกด้วยว่าชื่นมื่นบอสก็เลยถามแบบฟาดเลยค่ะว่าและตอนนี้พูดยังไงก่อนจะมีประโยคเด็ดค่ะว่าเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึงกูจะไม่พูดกับมึงแล้วกูจะพูดกับผู้บังคับบัญชามึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอืมใช้คำว่ามึงละตอนเนี้ยแล้วบอสก็ถือกล้องไปเรื่อยๆค่ะจนไปเจอพนักงานที่ไปธกสอีกคนบอสก็ถามพนักงานคนนั้นอีกว่าคุณฉัตรชัยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไหนเล่าสิเล่าวอกแวกไหมเป็นแฟนนางงามปะลักษณะเหมือนเป็นแฟนนางงามไหมพนักงานก็พยักหน้าค่ะบอสก็ถามว่าเป็นใช่ไหมก่อนจะถามแบบมีนัยยะอีกนะคะว่าเขา follow ใครอยู่อ่ะเขาเชียร์ใครหรอซึ่งพนักงานเนี่ยไม่ได้ตอบและบอสก็หัวเราะแบบแซวๆไปเลยค่ะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่า oh my god ก่อนที่จะพูดอีกนะคะว่าได้ข่าวว่าไปถึงแล้วเขาพูดถึงเวทีอื่นด้วยหรอว้ายตายแล้ว
คนนี้ก็ไปธกสมาใช่ไหม เธอเธอขึ้นไปประชุมกับคุณฉัตรชัยหรือเปล่าประชุมไหม เออแล้วผู้จัดการเขาบอกเขาไม่เคยเจอเธอเหรอ เนี่ยเธอเจอไหมมาพูดสิ เจอสิคะ เออบีบ บีบงานให้เราไหม ชื่นมื่นไหม ชื่นมื่นแล้วตอนนี้พูดยังไงเดี๋ยวถ้ามึง เดี๋ยวถ้ามึงกูจะไม่พูดกับมึงแล้วกูจะพูดกับผู้บังคับบัญชามึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อืมใช้คำว่ามึงแล้วตอนนี้
เอาทีมวันนั้นก็ไปนี่ธกสอ่ะ
ไปนี่ก็ไปไหมไหมเจ้าคสนี่ก็ไป คุณฉัตรชัยหน้าตาเป็นยังไงไหนเล่าสิเล่าวอกแวกไหมเป็นแฟนนางงามป่ะ ลักษณะเหมือนเป็นแฟนนางงามไหมเป็นใช่ไหมโอ้เขาเขา follow ใครอยู่อ่ะเขาเชียร์ใครเหรอ อ้าว <laughs> โอ้ my god ได้ข่าวว่าไปถึงเขาพูดถึงเวทีอื่นด้วยเหรอตายแล้วคุณพระ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยมีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยแหละค่ะ อาทิ ใช้คำว่ามึงเลยหรอ ผู้บริหารควรใช้คำพูดที่ดีกว่านี้ปะ ไม่แปลกใจคนแบบนี้อยู่ด้วยกัน อาการคล้ายๆตอนอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาอาการโควิดเลย สภาพเจ้านายกับลูกน้องพอกัน ทำงานด้วยกันได้ เริดเริดเจริญลงเจริญลงค่ะ เป็นถึงขนาดนี้เลยหรอไม่น่าเชื่อ หน้าฉันตอนนี้คือหน้าแย่แบบมากๆ คือหนักถึงขั้นนี้แล้วหรอคะ พาไปพบคุณหมอทั้งองค์กรเลยนะคะ ทั้งเจ้านายทั้งลูกน้องพอกัน ทำไมพนักงานยังทำงานกับคนแบบนี้ได้ งงมาก ทำไมเป็นได้ถึงขนาดนี้ อยากให้คุณฉัตรชัยฟ้องไปเลย เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม บอกแล้วว่าดราม่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีใครออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้เพิ่มเติม TOP DARA จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA และเพจ Facebook Top DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย